เรามีความร่วมมือเรามี
คณะแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ร่วมกับบริษัทเดิมเอสเทติกจำกัด เปิดตัวศูนย์ความงามจำลองเดอร์มิเนตสาขาราชภัฏอุบลราชธานี เปิดให้บริการด้านผิวพรรณและความงามสำหรับคนอุบล บุคคลทั่วไป คณาจารย์และนักศึกษาราชภัฏอุบลราชธานี ที่บริเวณชั้นหนึ่งคณะแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีโดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ธรรมลักษณ์ละอองนวลรักษาการอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยคุณนิรันดร์และแพทย์หญิงญาณประภา พรหมพรินทร์กรรมการบริหารและผู้ก่อตั้งบริษัทเดิมเอสเทติกจำกัด ดร.กันนิกาพุ่มทอง คณบดีคณะแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกดร.วิรัตเตชะนิรัติสัยที่ปรึกษาและคณะบริหารบริษัทเดิมเอสเทติกจำกัดร่วมพิธีตัดริบบิ้นเปิดตัวอย่างเป็นทางการผอ.นิรันดร์ พรหมพรินทร์กรรมการบริหารบริษัทเดิมเอสเทติกจำกัดเปิดเผยถึงความร่วมมือในครั้งนี้เกิดขึ้นจากที่ตนเป็นคนอุบลที่มีจิตสำนึกรักบ้านเกิดและต้องการที่จะนำประสบการณ์มากกว่า 20 ปีจากการทำธุรกิจด้านธุรกิจความงามกลับมาพัฒนาคนอุบลให้มีอาชีพด้านธุรกิจความงามซึ่งเป็นเทรนด์ธุรกิจที่ได้รับความสนใจอย่างมากในระดับต้นๆของประเทศจึงได้นำเสนอโครงการศูนย์ความงามจำลองเดอร์มิเนตร่วมกับสาขาวิทยาศาสตร์ความงามและสุขภาพคณะแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเพื่อต่อยอดจากภาคทฤษฎีและปฏิบัติด้านการศึกษาสู่ภาคธุรกิจอย่างเป็นรูปธรรมโดยมีเป้าหมายหลักคือเป็นรูปแบบหนึ่งในการพัฒนานักศึกษาสู่การเป็นผู้ประกอบการและนักธุรกิจมืออาชีพเพิ่มพูนประสบการณ์ให้กับนักศึกษาที่เข้ามาทำงานกับศูนย์ความงามเดอร์มิเนตด้วยโจทย์จากการทำงานจริงนักศึกษาที่เข้าปฏิบัติการจะมีสถานะเฉกเช่นเป็นผู้จัดการศูนย์ความงามโดยมีอาจารย์และทีมงานเจ้าของแบรนด์เป็นที่ปรึกษาและให้คำแนะนำทุกขั้นตอนนักศึกษาที่มีฝีมือดีสามารถหารายได้จากการทำงานกับศูนย์ความงามเดอร์มิเนตได้จริงนอกจากนี้ศูนย์ความงามจำลองเดอร์มิเนตสาขาราชภัฏอุบลราชธานีเป็นทั้งสถานที่ที่ใช้ในการฝึกงานภาคปฏิบัติของนักศึกษาคณะแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกและถือเป็นสาขาแห่งแรกที่เกิดความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏในประเทศไทยจะเปิดให้บริการสำหรับคนอุบลบุคคลทั่วไปคณาจารย์และนักศึกษาราชภัฏอุบลราชธานีให้บริการด้านดูแลผิวพรรณความงามให้คำปรึกษาสำหรับผู้ที่มีปัญหาผิว มีความเชี่ยวชาญในการรักษาปัญหาสิว โดยเฉพาะสิวเรื้อรัง ซึ่งไม่สามารถรักษาด้วยยาทารักษาสิวทั่วไปได้ โดยมีแนวทางการรักษาและฟื้นฟูสภาพผิว ด้วยผลิตภัณฑ์เวชสำอางจากธรรมชาติ ควบคู่กับโปรแกรมทรีทเมนต์ที่ช่วยในการรักษา และบำรุงฟื้นฟูผิว ผลิตภัณฑ์เดอร์มิเนตเป็นผลิตภัณฑ์เวชสำอางคิดค้นโดยแพทย์หญิงญาณประภา ผู้บริหารบริษัทประสบการณ์การทำงานด้านความงามกว่า 20 ปี